สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อคืนกับเมื่อวานกับเมื่อคืนฝนก็ตกตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ กับเช้านี้วันเสาร์ อากาศก็เลยจะมืดมืดครึ้มครึ้มแล้วก็มีความชื้นแฉะนิดนึง แต่ก็เย็นสบายค่ะ ก็ไปตลาดกันนะคะ ไปหาซื้ออะไรมาลองท้องตอนเช้าๆ แล้วก็แม่ก็ฝากซื้อกุ้งมาทำแกงคั่วกะทิกับหน่อไม้นะคะ ไว้ทำบุญพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในตลาดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นตลาดนัดเกาะห้าออกมาจากบ้านก็ประมาณสัก2 กิโลนะคะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าเป็นตลาดเช้าวันเดียวในบริเวณนี้ที่มีเฉพาะวันเสาร์ตอนเช้านะคะ ทุกคนก็จะขายพวกกับข้าวขนมของกินเช้าๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มากเลย
ขอบคุณค่ะ
จำปีได้ไหมนะ ปีไก่มูแต่ก่อน
เออว่าคุณอยู่อ่ะ
ตรงไหนอะไรลูกร้านพี่น้องน้องพิวใช่ไหม
ค่ะลูกพี่ลูกน้อง
ปีจำได้แต่ไม่รู้ เม
จอยบ้านลูกปลาทอง
มัน มันใช่ ปีจำชื่อไม่ได้
อ๋อ
ไก่มูน้องพิวปีโย
140ค่ะ
หมูแก้วไปเดี๋ยว ยังน้อง
นี่ค่ะ โอ้ปลาตัวเยอะตัวแรงออกเนาะคนนะ
ส่วนใหญ่แม่ค้าพ่อค้ากับคนซื้อก็รู้จักกันหมดนะคะ ก็เป็นตลาดที่มีประจำ
85 บาท
กุ้งบานเท่าไหร่อะคะ
อันนี้บานที่10ลูกอันนี้60 บาทนี่60ตัวใหญ่มันตัวใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ลุงตีได้หมายหมดเลยนะ คงตัวช่วยเอาสัก40 บาทเอาตลก เป็นไส้เป้ เป็นหญ้าที่ลงไปจากนี่
ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้ากับคนซื้อก็จะมีความคุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่า คือคนซื้อก็เป็นคนประจำในหมู่บ้านบริเวณนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นคนใกล้ๆในหมู่บ้านนี้เหมือนกัน หรือว่าคนในหมู่บ้านนะคะที่มาขาย เจ้าไก่นี่ก็มีอยู่เจ้าเดียวนะคะ ขายไก่พี่จอยก็เป็นลูกค้าประจำไก่จะมาซื้อตลอด เอาไปทำกับข้าวเอาไปต้มให้น้องหมาด้วยนะคะ
น้องเอาเนี่ยหมูฮ้อนกัน
ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่ก็ราคาไม่แพงนะคะ เริ่มต้น 20 บาท 25 บาท 30 ก็แล้วแต่ขนาดของชิ้นไก่นะคะ หาซื้อที่อื่นไม่ได้แล้วนะคะ ราคานี้ อย่างแม่ค้าพี่ที่ขายข้าวกล่องนะคะ แกก็ขายมาจนส่งลูกเรียนจบไป2คนนะคะ เป็นพยาบาล1คน เป็นตำรวจ1คน ขายมานานมาก ขายมาตั้งแต่ จอยยังเล็กๆนะคะ ประมาณเพิ่งจะเริ่มต้นเรียนมัธยมอะไรประมาณนั้นนะคะ ขายจนแกมีเงินตั้งตัวได้นะคะ คือถ้าเป็นตลาดเช้าแกก็จะขายเป็นข้าวกล่อง ถ้าตลาดเย็นแกก็จะขายเป็นลูกชิ้นทอด ปลาหมึกชุบแป้งทอดอะไรพวกนี้นะคะ คือลูกค้าก็ลูกค้าประจำเหมือนเดิมกับสั่งไปขายในหมู่บ้านด้วยนะคะ ความคุ้นเคยของพ่อค้าแม่ค้ากับคนซื้อ ก็เป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าเป็นกันเอง แล้วก็ทำให้สนุกเวลาที่เรามาตลาดนะคะ เหมือนกับว่าได้ออกมาพบเจอเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักได้พูดได้คุยได้ทักทายกันค่ะ ได้ถามสารทุกข์สุขดิบบ้าง หรือว่ามีอะไรที่แนะนำที่เราไม่มีเขาก็จะแนะนำมาให้เราซื้อนะคะ
อ๋อโอเคข้าวยำข้าวยำคนชอบ เออข้าวหนองทำแปลกนะข้าวอยู่ข้างบนนะ ไม่เอานุ่มมันซ่องทุง ประมาณนี้จ้ะ
สำหรับพี่จอยก็ไม่ได้มาซื้อทุกวันเสาร์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็จะสนิทแล้วก็รู้จัก พอจะไปซื้อร้านนี้ร้านโน้นก็เรียกก็เลยหลีกเลี่ยงไปนิดนึง ถ้าไม่มี คือนอกจากว่าไม่มีอะไรจะกิน หมายถึงว่ากับข้าวหมดจริงๆ หรือว่าอยากจะกินอาหารตอนเช้าๆถึงจะออกมาซื้อนะคะ นี่ก็จะกลับแล้วค่ะ ออกมาซื้อ
หานุ่มครกจุด เออเดี๋ยวเอานุ่มครกกันนะไปให้พอ
กว่าจะเดินออกมาจากตลาดนะคะ ก็คนนู้นเรียกซื้อคนนี้เรียกซื้อ แล้วก็หยุดคุย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็รู้จักแล้วก็เขาก็คุ้นๆหน้าก็เลยทักทายทบทวนความจำกันนิดนึงนะคะ
กินนอน โอ้นี่ปลาตัวเท่าไหร่อะพี่นี่
50 บาท
ตัวไม่แพงนะตัวใหญ่นี่
มาไหน
ตลาดก็เป็นตลาดเล็กๆ อยู่ติดริมถนนนะคะ แต่ตลาดตรงนี้นะคะ วันอังคารก็มีด้วย แต่ว่าเป็นช่วงเย็นแล้วก็ตอนเย็นวันอังคารจะใหญ่กว่านี้เยอะมากค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็มาจากที่อื่นเยอะเลย แต่วันเสาร์ก็เฉพาะคนแต่แถวในหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ออกมาแล้วพี่จอยก็มาแวะซื้อน้ำชานะคะ
เนี่ย ชาร้อนหนึ่งซาลาเปาสองจ้าซาลาเปาหมูนะ แม่ฟากเสือกุ้งกับพี่เชิญ
ก็แวะคุยทักทายกันสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็เป็นคนสนิทรู้จักคุ้นเคยกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พี่จอยเอาอ้อยมาคั้นมาหนีบที่ของเขานี่แหละค่ะ เมื่อก่อนเขาขายน้ำอ้อยส่งลูกเรียนจบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยเลิกขายแต่เครื่องเขายังไม่ได้ขาย พี่จอยขอซื้อแล้วเขาไม่ขายนะคะเขาเก็บไว้ นี่คือระหว่างทางเข้ากลับไปที่บ้านแล้วก็สวนนะคะ จะผ่านวัดวิวภูเขาสวยงามนะคะ ทุกคนอากาศดีดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหลังจากกลับไปแล้วพี่จอยไปทำอะไรต่อที่สวนนะคะ วัดนี้เรียกว่าวัดจังโหลนนะคะ ทุกคน และนี่ก็คือบริเวณบ้านหมู่บ้านแถวๆตรงนี้นะคะ ข้างหน้าก็คือเขาเรียกว่า หน้าวัดค่ะ บ้านหน้าวัดจังโหลน บ้านพี่จอยก็เข้าไปอีกสักประมาณครึ่งกิโลนะคะ นี่เป็นร้านชุดวิวาค่ะทุกคน อันนี้เป็นสวนทุเรียนนะคะของคนแถวๆนี้ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ครึ้มมากฝนตกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพี่จอยก็จะแวะที่บ้านเอากุ้งให้แม่แล้วก็เอาขนมให้พ่อแล้วก็เอาชาให้ลูกนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่สวนกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนเลยนะคะ ก่อนจะถึงสวนก็ชมบรรยากาศบริเวณ ถนนรอบๆก่อนที่จะถึงสวนนิดนึงนะคะ ทางนี้ยังไม่เคยพามานะคะ ก็ดูบริเวณขาเข้ากันบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็มาเจอพี่ที่รู้จักนะคะ ก็แวะทักทายแกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ไปต่อค่ะ ดูทุ่งนาระหว่างทางก่อนจะถึงสวนนะคะ ก็ผ่านร้านค้าไปประมาณ2ร้านนะคะ ตรงหน้าสวนของพี่จอยก็จะมีร้านค้า แต่ว่าก่อนจะถึงสวนพี่จอยก็จะมีคาเฟ่นะคะ ทุกคน เป็นคาเฟ่เล็กๆ กลับมาก็ต้มน้ำใบเตยนะคะ ชงกาแฟกินกับขนมที่ซื้อมาแล้วก็ ข้าวเหนียวหมูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ข้าวเหนียวหมูแล้วก็ขนมที่พี่จอยซื้อมาราคาเป็นยังไงนะคะ คือบอกได้เลยค่ะว่าหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะคะ ราคานี้มีเฉพาะ แถวๆหมู่บ้านนะคะ ราคาประมาณนี้ ขนมหัวมันหน้ากะทิชิ้นละ5 บาทค่ะทุกคน รีวิวขนมหัวมันชิ้นละ5 บาทหน้ากะทิค่ะทุกคน นุ่มๆ ดึงๆดึงๆ หวานๆ มันๆ กินคู่กับกาแฟดำนะคะ ตอนเช้า มาค่ะทุกคน ดูนะคะ ความดึงๆ ข้าวเหนียวหมูห่อละ25 บาทค่ะ แน่นๆ จุกๆ ให้หมูเยอะนะคะ และนี่ก็คือมื้อเช้าง่ายๆสไตล์คนใต้นะคะ ข้าวเหนียว1ห่อ กาแฟ1ถ้วย ขนมหวาน1ชิ้น โดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ออกมาข้างนอกนะคะทุกคน ปรากฏว่าฝนตกแล้วค่ะ วันนี้อีกน่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ น่าจะทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะ น้องฝนมาตั้งแต่เช้าเลย ไม่รู้จะตกไปถึงวันไหนนะคะ แต่ก็เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนของที่บ้านของทางภาคใต้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามากหรือน้อยแค่นั้นเองค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปออกมานะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ